โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนเป็นกิจกรรมเปิดตัวสกายไดนะครับซาซูโนโอะอิทาจินะครับทุกคนก็ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับทุกคน
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยครับ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับ อ่าเกม Free Fire นะทุกคนซึ่งวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนก็ มันเข้ามาหลายวันแล้วแหละนะทุกคนแต่ว่าพี่ไม่ได้มารีวิวให้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวนี้พี่มารีวิวย้อนหลังแล้วกันนะทุกคน ก็ก่อนจะไปดูนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนมีอะไรมาบ้างครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับทุกคน โอเคครับผมก็เดินวันนี้นะทุกคนก็จะมีกิจกรรมอ่า วันนี้ที่เข้าเพิ่งเข้ามานะผมก็จะเป็นกิจกรรมคลังแสงอาวุธนะครับผมอัปเดตปืนเข้าตู้นะครับทุกคน ก็วันนี้จะมีอะไรมาบ้างครับผมก็จะมีเป็น เอ เอ็น เก้าสิบสี่ นะครับทุกคน เอ เอ็น เก้าสิบสี่ อัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนแล้วก็มีสกาเมกาโลดอนนะครับทุกคนแล้วก็จะมี พาราเฟลอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนแล้วก็มี พี เก้าสิบ อัพเลเวลเจ็ดนั่นเองนะครับทุกคน ก็นะครับผมสุ่มหนึ่งร้อยครั้งนะผมจะ อ่าการันตีหนึ่งปืนนะครับทุกคนตามนั้นนะครับถ้าได้ ซ้ำนะผมก็จะได้เป็นห้าโทเค็นเนาะ น่าจะใช่โทเค็น เอฟ เอฟ ห้าโทเค็นนะครับแต่ว่าแลกปืนนะผมก็คือแลกสิบนะทุกคนประมาณนี้นะครับน้องๆ ก็ สิบครั้ง นะครับผมไอ้หนึ่งร้อยครั้งนะทุกคนก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเพชรนะครับการันตีหนึ่งอันนะนั่นเองนะทุกคน
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เริ่มต้นแค่ สิบสอง บาท โคตรถูกทุกคน และยังมีแพ็คอื่นๆที่ลดราคาอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บไซต์ richman shop dot com หลังเติมมีใช้เป็นส่วนลดได้อีก หรือจะเติมออนไลน์ก็ทำได้ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าน้องๆสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
โอเคครับผมแล้วก็จะมีนะครับผมวันนี้ที่จะมาสุ่มให้ดูนะทุกคนก็จะมีเป็นสกายไดซูซานโอะนะครับผมอิทาจินะครับทุกคนก็ จะมีตามนี้นะทุกคนก็เอาออกสองครั้งนะผมเป็นตู้สุ่มแปดทีนะครับน้องๆอ่ะเอาออกสองอัน ฮะ นี่ฮะเอาออกสองอันครับทุกคนแล้วก็นะผมตอนนี้พี่มีอยู่ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เพชรนะทุกคนมาดูกันว่าพี่จะหมดสักกี่เพชรนะครับทุกคน โอเคเก้าเพชรครับผมมา นี่ฮะครั้งแรกนะผมไป โอเค เกลือนะครับทุกคน จังหวะนี้ เกลือนะครับผมจังหวะนี้เกลืออีกแล้วนะทุกคน น้องๆหมดกันกี่เพชรนะผมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับทุกคน ตามนั้นนะครับ อ่า ตึม มาครับหมดตู้หรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ หมดตู้หรือเปล่าปุ๊บโอ้โห น่าจะหมดตู้ดูแล้วปึ๊บ โอ้โห โอเคไปครับผมครั้งสุดท้ายครับผมจัดไปฮะ โอเคทุกคนก็ได้มาแล้วนะทุกคนเป็นสกายไดฟ์ซูซาโนะอิทาจินะครับทุกคน นี่เป็นไงเท่ป่ะทุกคน นี่ โอ้โหอยู่ไกลๆเลยทุกคน ไกลเกินทุกคนโอเคครับผมประมาณนี้นะครับ ก็หมดกันกี่เพชรคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคน ก็ตู้นี้นะครับผมหมด กี่เพชรนะ อ่าตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่นะ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดเพชรนะครับทุกคน หมดไป หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพชรนั่นเองนะทุกคนน้องๆหมดกันกี่เพชรคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคนโอเคประมาณนี้ครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับ